พามาชมห้องชุดใหม่จากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินอีกแล้วนะครับ ห้องชุดนี้อาคาร ยี่สิบสอง ชั้น สี่ บ้านเอื้ออาทรหัวหิน สาม ครับ ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ห้องนะครับเข้ามาก็จะเจอห้องนั่งเล่นแบบนี้ครับ เราใส่โซฟาใส่พรมให้แบบนี้เลยทุกห้องเหมือนกัน ที่สำคัญครับเรามีสมาร์ททีวีซึ่งสามารถดู YouTube Netflix นะครับฟังเพลง Spotify ได้เลยนะครับ หาความบันเทิงแบบทันสมัย โซฟาก็เป็นโซฟาหนังแบบนี้มีหมอนให้ด้วยนะฮะ ถัดจากห้องนั่งเล่นครับ ที่จริงเปิดประตูห้องเข้ามาก็จะเจอห้องนี้ก่อนเลยคือห้องทานข้าวและห้องเขียนหนังสือนะโล่งๆห้องโถงแบบนี้ครับก็จะมีโต๊ะเขียนหนังสือให้ มีเก้าอี้ให้สองตัว และที่สำคัญครับมีตู้เย็นขนาด ห้าจุดห้า คิวไฮเซนแบบนี้ให้หนึ่งลูกด้วยนะครับ ไว้ทานข้าวไว้เขียนหนังสือ ไว้นั่งเรียนหนังสือได้เลย ถัดจากสองห้องนี้ครับ หน้าห้องน้ำก็จะมีเขาเรียกว่าชุดโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วยเผื่อใครจะแต่งหน้าทำผมนะครับ เปิดประตูออกไปเข้าไปก็จะเป็นห้องนอนครับ ห้องนอน สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตร กว้างขวางครับใส่เตียงเหล็กนะครับ ห้า ฟุตที่นอนสปริงหนังให้หนึ่งลูก มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่สีเทาให้แบบนี้ ม่านกันแสง ยู วี กันแสงเข้าทำให้พักผ่อนได้อย่างแบบสบายใจเลยครับ ที่สำคัญครับห้องนอนเราทุกห้องเราใส่สมาร์ทแอร์นะครับ smart inverter ประหยัดไฟเบอร์ ห้า เป็นแอร์รุ่นใหม่แบบนี้ ประหยัดไฟแต่เย็นทั่วห้องแน่นอนนะครับ ห้องขนาดนี้เนี่ยเย็นฉ่ำแน่ๆเลยนะครับ กว้างขวางครับ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เมตรนะครับ อ่า อยู่คนเดียว สองคนได้แบบสบายๆเลย ถัดจาก ห้องนอนครับ เปิดประตูออกไปก็จะเจอห้องโถงเมื่อสักครู่นะครับ เป็นห้องทานข้าวนะฮะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับ เราจะมาดูในโซนด้านหลังกันบ้างก็คือห้องน้ำครับ ห้องน้ำห้องนี้ก็ทำพื้นให้ใหม่แบบนี้ มีสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้ากระจกเงานะฮะ มี shower นะครับ มีก๊อกล้างพื้นให้นะครับ อืม ครบเลยนะครับ ถัดจากห้องน้ำครับ เราจะมาดูที่ระเบียงหลังกันบ้าง ระเบียงข้างหลังของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า ปูกระเบื้องให้แล้วสะอาดสะอ้านนะครับ ไว้สำหรับซักล้างนะครับ ซักผ้าล้างจานได้แบบ แบบสะอาดแน่นอนนะครับ กว้างมากนะครับ ระเบียงหลังมีระเบียงส่วนตัวแบบนี้ทุกห้องครับ มีซิงค์ล้างจานให้ เปิดออกมาชมวิวนะครับ ก็จะพบกับวิวแบบ จึ้งๆเลยชั้นสี่นะครับนะประมาณนี้นะครับวิวของชั้นสี่นะครับ ก็จะเห็นโล่งๆประมาณนี้ครับอ่ะเรามาดูนะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้าห้องทางนี้เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับห้องชุดจากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินนะครับ จะซื้ออยู่เองก็ได้ซื้อปล่อยเช่าทำกำไรก็ดีมากๆ มีนักศึกษาเช่าแน่นอนครับ